เขาเรียกว่าอะไรครับ
แมลงต่อยมวย
เฮ้ยตั๊กแตนไม่ใช่แมลง
มันกลัว
วินว่ามันบินได้ไหม
บินได้ เพราะตอนนั้นน่ะหนูเอาไปปล่อยข้างนอกเดินบินขึ้นไปบนหลังคา
มินชอบเล่นกับมันเหรอลูก
ใช่
มันอาจจะติดวินแล้วก็ได้นะเพราะเห็นมันมาหาวินทุกเช้าเลยตรงเนี้ย
ใช่ มันมาหาหนูเช้า ตอนหนูตื่นมามันก็มาเลยอะ รู้ไหมมันมาตอนไหนตอนแรกอะ มาตอนติดนู่น ติดที่ฉายอะที่ฉายโทรทัศน์อะ
อื
มันมาติดนู่นหนูก็จับมันมา
ม
แมลงนี้คือแมลงอะไร
มันคือ ตั๊กกะแตน ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะลูก
ไต่อะไร
ตั๊กแตนต่อยมวย ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูกตั๊กแตน จำได้เปล่า
จะไม่ได้
ทำไมจำไม่ได้อะอะไร grass นะ
S Grasshopper
เออ grasshopper
ตั๊กแตนมีปีกหรือไม่
อ้าวแล้วเมื่อกี้หนูตอบมันบินได้ป่ะ
ได้
อ่ะมันบินได้ก็แสดงว่ามันต้องมี
ปีก
เออ
ปีกมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
ใช่
ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ทำไมตั๊กแตนต้องมีตรงนี้ด้วย
ตรงไหนอะลูก
ตรงนี้แหลมแหลม
มันเอาไว้เกี่ยวไงหนูลองเอานิ้วแหย่เข้าไปดิมันจะเกี่ยวแล้วมันก็จะเกาะ <coughs> ไว้สำหรับตาย
ใช่มันเจ็บ
เห็นไหมเห็นไหมมันเกาะอยู่เลยใช่ไหม
ใช่
เออนั่นแหละมันไว้เกี่ยวแล้วก็เกาะแล้วก็ตายไว้เป็นขาสำหรับเดินนะลูก
มันมอง
เห็นไหมเห็นไหมมันใช้เกี่ยวมาก่อนเห็นไหมแล้วค่อยเดินเห็นไหม มันอยากกลับบ้านแล้วมั้งเอามันไปปล่อยไหม
ได้
อ่ะไป ไป
เย้ไปเลย